ในบรรดาศิษย์อาวุโสของท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต กล่าวได้ว่าหลวงปู่ชอบฐานสโม แห่งวัดป่าสัมมานุสรณ์จังหวัดเลย เป็นพระอริยเจ้า ผู้ทรงอภิญญา สามารถรู้เห็นสิ่งลี้ลับภพภูมิต่างๆ และแสดง ธรรมเทศนาโปรดเทวดาโปรดพญานาคได้อย่างน่าอัศจรรย์ ท่าน ระลึกรู้อดีตชาติของตนว่าเคยเกิดเป็นอะไรมาบ้าง และเตือนให้เห็นภัยน่ากลัวของการเวียนว่ายตายเกิด หลวงปู่ชอบฐานสโม มีนามเดิมว่า บ่อแก้วสุวรรณ ท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2444 เกิดที่บ้านโคกมน ตำบลผาน้อย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย มีพี่น้องร่วมบิดามารดากันอีก3 คน ชีวิตในวัยเด็กท่านต้องรับภาระ ช่วยทำงานในไร่นา และก็ ช่วยพ่อแม่ดูแลน้องๆ จึงทำให้ท่านนั้นมีนิสัยเงียบขรึม ไม่ชอบคลุกคลีกับหมู่เพื่อน ท่านไม่เที่ยวเล่นยิงนกตกปลาเหมือนกับเด็กคนอื่นๆ เมื่ออายุได้9 ปีบิดาก็เสียชีวิต มารดาจึงได้ย้ายครอบครัวไปอยู่ที่บ้านเชียงพิน จังหวัดอุดรธานี เมื่อท่านอายุได้14 ปีท่านได้พบกับพระอาจารย์พาศิษย์กรรมฐานของ ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์พานี้ ได้มาปักกลดรุกขมูลอยู่ที่วัดใกล้บ้าน ท่านจึงติดตามมารดาไปถวายจังหัน และ ได้ไปปฏิบัติรับใช้ เด็กชายบอได้รับการอบรมสวดมนต์ภาวนา ทำให้มีจิตใจฝักใฝ่ ในทางธรรมยิ่งขึ้น แล้วพระอาจารย์พาจึง <coughs> ได้ชวนให้บวช ถามว่า บวชไหมท่านก็ตอบอย่างไม่ลังเลว่า ชอบครับ ชอบบวชไหมชอบครับถามอะไรก็มักจะตอบว่าชอบ พระอาจารย์พาจึง ได้เรียกเด็กชายบอ ว่าเด็กชายชอบ <coughs> ตั้งแต่นั้นมา ท่านบวชเป็นพระขาวถือศีลแปดติดตามพระอาจารย์พาอยู่4 ปี จนกระทั่งอายุท่านได้19 ปี จึงบวชเป็นสามเณร และอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่ออายุ23 ปี ที่วัดสว่างโศก ปัจจุบันนี้ชื่อว่าวัดศรี ธรรมาราม อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร นะครับเมื่อก่อนนั้นยังเป็น อำเภอ ติดอยู่กับจังหวัดอุบลราชธานี <coughs> ปัจจุบันนี้คือจังหวัดยโสธร และก็ได้รับฉายาว่าฐานสโม ท่านได้พบ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตณ เสนาสนะป่าบ้านสามผงจังหวัดนครพนม ได้รับความเมตตาในการแนะนำข้อปฏิบัติ ซึ่งท่านพยายามตั้งใจบำเพ็ญเพียรอย่างไม่ลดละ ติดตามไปภาวนาตามป่าลึกในถ้ำเถื่อน บนยอดภูเขาสูง หากการภาวนาติดขัด ท่านพระอาจารย์มั่นจะปรากฏในนิมิต และก็ชี้แนะ ให้อุบายธรรมอยู่เสมอๆ หลวงปู่ชอบเป็นผู้ที่มีความองอาจเด็ดเดี่ยวอดทนเป็นเลิศ ท่านไม่กลัวความทุกข์ยากความลำบากใดๆ ทำในสิ่งที่บุคคลอื่นทำได้ยาก ท่านพระอาจารย์มั่นจึงออกปากพยากรณ์ว่า ไปไกลลิบเลย ไปไกลลิบเลยพระน้อยองค์นี้ และเคยได้รับมอบหมายให้ช่วยดูแลตักเตือนพระเณร ด้วยท่านมีความรู้ วาระจิตของท่านว่องไวไม่แพ้กับพระอาจารย์มั่น พระเณรทั้งหลายจึงเกรงกลัวท่านมาก หลวงปู่ชอบท่านมีนิสัยชอบสันโดษ เด็ดเดี่ยวกล้าหาญในทางความเพียรถือธุดงควัตร ชอบแสวงหาความวิเวกบำเพ็ญภาวนาตามป่าตามเขา ส่วนมาก จะบำเพ็ญเพียรในป่าแถบภาคเหนือรวมถึงประเทศพม่า ท่านบำเพ็ญเพียรอย่างถวายชีวิต บางครั้งเจอพายุฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลาก ท่านก็นั่งกอดบาตรเอาไว้จนสว่าง ท่านเคยเผชิญภัยกับสัตว์ป่าที่ดุร้ายหลายครั้งเช่นเสืองูพิษ แต่ ด้วยอำนาจเมตตาธรรมที่แผ่ไป ทำให้สัตว์ร้ายเหล่านั้นเชื่องลงอย่างน่าอัศจรรย์ อีกทั้งระหว่างธุดงค์ในป่าลึกจะมีหมู่เทวดามาเยี่ยม มาฟังธรรม มาคอยอารักขาและมาถวายอาหารทิพย์แก่ท่าน ท่านพบ <coughs> วิมุตติบรรลุธรรมขั้นสูงสุดเมื่อปีพ.ศ. 2487 พรรษาที่ 20 อายุ 43 ปี ที่ถ้ำบ้านหนองยวนประเทศพม่า มีผู้เคยเรียนถามเรื่องการธุดงค์ของท่านว่าท่านไปรูปเดียวเจ็บป่วยจะทำยังไง ถ้าเกิดถึงตายจะทำอย่างไร ท่านยิ้มแล้วก็ตอบเรียบๆว่า เจ็บก็รักษาธาตุขันธ์ไปตามมีตามเกิด หายก็หายตายก็ตาย ก็ปล่อยไปตามคติธรรมธรรมดา ธาตุทั้งสี่เขาก็กลับคืนไปสู่สภาพเดิมของเขา คือที่เป็นลมเป็นไฟก็หยุด แล้วเมื่อหมดลมหายใจ ที่เป็นน้ำเป็นดินก็กลับสู่น้ำและดินนะสิ เรื่องญาณระลึกรู้อดีตชาตินี้ศิษย์ ผู้ใกล้ชิดเคยกราบเรียนถามท่านว่า เป็นยังไงท่านก็เล่าให้ฟังว่า ท่านนั้นไม่เคยเป็นกษัตริย์ มักจะเกิดเป็นคนทุกข์คนยาก เป็นพ่อค้าชาวลาว ข้ามแม่น้ำโขงมาฝั่งไทย มาถวายทานผ้าขาว1 วาและเงิน50 สตางค์ ถวายบูชาพระธาตุพนมพร้อมทั้งอธิษฐานขอให้ได้บวช ได้พ้นทุกข์ ทั้งในสมัยพระมหากัสสปะเถระเจ้า ท่านเคยมาช่วยสร้างพระธาตุพนมด้วย ท่านเกิดอยู่ในเมืองปันในประเทศพม่า สมัยพุทธกาล ท่านเคยเกิดเป็นพระภิกษุรักษาศีลอยู่กับพระอนุรุทธะ เคยเกิดเป็นท้าวมหาพรหมในพรหมโลก ทั้งยังเคยเกิดเป็นสัตว์อีกด้วย นะท่านบอกว่าท่านนี้เกิดเป็นสัตว์ หลายภพหลายชาติทีเดียว เช่น เกิดเป็นเก้งชาติหนึ่งเคยเกิดเป็นเก้ง ไปแอบกินมะกอกก็ถูกยิงตาย เคยเกิดเป็นหมีไปขโมยกินแตงร้านของชาวบ้าน ถูกเอามีดไล่ฟันหัวเคราะห์ดีที่ไม่ถึงตาย ท่านเล่าว่าชีวิตสัตว์นั้นมันลำบากยากเข็ญลำเค็ญยิ่งนัก นะเพราะว่าอดอยากปากแห้ง สัตว์นั้นรู้สึกร้อนรู้สึกหนาว รู้สึกหิวกระหายเหมือนมนุษย์ แต่ว่าพูดไม่ได้ ต้องเที่ยวซอกซอนอยู่ตามป่าตามเขาตากแดดตากฝน บางทีก็มาอยู่ใกล้หมู่บ้าน เห็นพืชผลที่กินเป็นอาหารได้พอจะกินก็เจอเจ้าของมาขับมาไล่ ชีวิตเวียนเกิดเวียนตายอยู่ในกองทุกข์ตามอำนาจกรรมที่กระทำมานี้ แต่บางภพชาตินั้นก็ยืดยาวต่อไปด้วยอำนาจของกิเลสตัณหา ดังเช่นเมื่อเกิดเป็นไก่ ท่านบอกว่าด้วยใจผูกสมัครรักใคร่ ปรารถนาขอให้พบนางไก่อีก เลยต้องวนเวียนกลับมาเกิดเป็นไก่อยู่อย่างนั้นถึง7 ชาติด้วยกัน เรื่องนี้ท่านเล่าว่าวันหนึ่งปรากฏภาพนิมิตในขณะภาวนา มีแม่ไก่ตัวหนึ่งมาหา มาถึงก็ใช้ปีกจับต้องกายท่าน ท่านเลยดุแม่ไก่ไปถึงกิริยาอันไม่สมควรต่อพระเช่นนี้ แต่แม่ไก่ก็บอกว่า เขาเคยเกิดเป็นภรรยาของท่านมาถึง7 ชาติ ความผูกพันนั้นไม่อาจจะลืมเลือน ได้แต่นึกสมเพชตัวเองที่มีกรรม ต้องมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่เมื่อพระคุณเจ้าผู้เคยเป็นคู่ชีวิตมาอยู่ในถิ่นใกล้ตัวเช่นนี้ก็อดใจไม่ได้ มากราบขอส่วนบุญบารมี ในชีวิตนั้นท่านได้เอตโรไปว่าเราเป็นคนเจ้าเป็นสัตว์ จะมาเคยเป็นสามีภรรยากันได้ยังไงเราไม่เชื่อเจ้าหรอก แม่ไก่ก็เถียงว่า ถ้าเช่นนั้นก็คอยดูก็แล้วกัน พรุ่งนี้ตอนเช้าท่านไปบิณฑบาต ข้าน้อยจะไปจิกจีวรท่านให้ดู พอตอนเช้าท่านออกบิณฑบาตตามปกติไปที่บ้าน ป่าพว <coughs> ก็มีแม่ไก่ตัวหนึ่งตรงรี่เข้ามาจิกจีวรท่านทางด้านหลัง หมู่เพื่อนที่ไปด้วยก็ตกใจ เพราะเป็นสัตว์ตัวเมียเกรงว่าท่านจะอาบัติจึงช่วยกันขับไล่ แต่แม่ไก่ตัวนั้นก็ยังพยายามวิ่งเข้ามาอีก คืนนั้นท่านจึง นั่งวิปัสสนา พิจารณาซ้ำ ก็รู้ว่าแม่ไก่ตัวนั้นเคยเกิดเป็นภรรยาของท่านมาถึง7 ชาติแล้วจริงๆเป็นที่น่าเวทนาอย่างยิ่ง ที่นางทำกรรมไม่ดีไว้ไม่มีศีล จึงต้องตก ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเช่นนี้ ท่านได้ชี้ให้เห็นถึงภัยของการเวียนว่ายตายเกิดในภพชาติต่างๆและย้ำเตือนว่าการกำหนดระลึกชาติได้นี้เป็นเพียงผลพลอยได้จากการบำเพ็ญเพียรภาวนาให้จิตสงบ หากเกิดขึ้นก็รับรู้ นำมาพิจารณาให้เห็นทุกข์เห็นโทษเห็นไตรลักษณ์เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นอริยสัจสี่ ซึ่งถือเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เจ้าของฟาดฟันกิเลสเสียโดยไว ไม่ใช่มัวหลงมีมานะว่าเก่งกล้าสามารถกว่าคนอื่น เพราะบุพเพนิวาสานุสติญาณเป็นเพียงโลกียญาณ ซึ่งเสื่อมถอยได้ไม่ใช่โลกุตตรญาณ ที่จะถอดถอนอาสวะกิเลสให้สิ้นไปดับไปได้ ในปีพุทธศักราช 2489 ท่านธุดงค์อยู่ทางภาคเหนือ หลวงปู่ขาวนาลโยสหธรรมิกได้ชวนท่านกลับมาอีสาน ท่านจึงได้มาจำพรรษาที่วัดป่าช้างหินโงน ปัจจุบันคือวัดป่าโคกมน ต่อมาปีพ.ศ. 2501 มีชาวบ้านถวายที่สร้างวัดกว่า100 ไร่ ท่านจึงได้รับ แล้วก็สร้างวัดป่าสัมมานุสรณ์ และได้อยู่จำพรรษาที่นี่เรื่อยมาจวบจนวาระสุดท้าย ท่านละสังขารเข้าสู่อนุปาทิเส นิพพาน ณวัดป่าสัมมานุสรณ์ เมื่อวันที่ 8 มกราคม ปี 2538 สิริรวมอายุได้ 93 ปี 11 เดือน 27 วัน อายุพรรษา 70 พรรษา สมัยที่ท่านภาวนาหลีกเร้นอยู่ในป่าเขา มีผู้เคยไปขอฟังธรรมจากท่าน เล่ากันว่า ท่านมักจะเทศเรื่องไตรสรณคมหรือศีลห้า มากกว่าธรรมข้ออื่นๆ ซึ่งท่านกล่าวว่าเป็นรากฐานของการบำเพ็ญเพียรภาวนา เพราะว่าถ้าไม่มีศีลรองรับก็ยากที่จะดำเนินความเพียรได้ เทศนาของหลวงปู่ชอบ ฐานสโม แม้จะเป็นวลีสั้นๆ หรือว่าคำคำเดียว แต่เป็นธรรมะที่ลึกซึ้ง อันปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงสู่มรรคผลนั่นเอง ท่านบอกว่า ให้พิจารณาความตาย นั่งก็ตาย นอนก็ตาย ยืนก็ตาย เดินก็ตาย อุเบกขา บ่ต้องดีใจ บ่ต้องเสียใจ พิจารณาความเกิดความดับ เอาใจใส่ แล้วก็วางครับ